สวัสดีค่ะ วันนี้ที่ลอนดอนค่ะ อังกฤษ ยืนรอรถเมล์นะคะ เลยถือโอกาส <laughs> มา say hello อุ๊ยรถเมล์มาแล้วไปก่อนนะคะ
ค่ะมื้อนี้ก็สิมาทำแกงส้มปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็คุยกันเรื่องเมียฝรั่งเฮ็ดคลิป นินทาสาว่าซั่น <laughs> เพื่อจะให้คลิปปังๆว่าซั่นพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักและพ่อแม่พี่น้องสุขคนเด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็มาอยู่มุมเก่าอีกแล้วนะคะ <laughs> อันแวะมาทักทายหลังปีใหม่เนาะค่ะเนาะ หวังว่าทุกคนคงฉลอง ฉลองเพื่อยายแอว <laughs> นำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเนี่ยปีนี้ไม่ได้ฉลองปีใหม่เลยนะคะ เพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดีนั่นเองเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็เห็นทางเมืองไทยคึกคักนะคะ แล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายเนาะพี่น้อง การสูญเสียนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะคะ ค่ะ และก็ดีใจนำที่เห็นพ่อแม่พี่น้องหลายคนนะเนาะค่ะเนาะ กลับไปเจอครอบครัวนะคะ ที่อบอุ่น ได้เฉลิมฉลองเนาะค่ะเนาะ พบปะสังสรรค์ <laughs> คือพ่อปีกายนี่ ปีกายกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ม่วนม่วนไปเจอเพื่อน เอ่อ เรียนสมัยมัธยมพู้นนี่ค่ะ และพวกเราก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันเนาะ ฉลองกันอย่าง อย่างม่วนเลยค่ะ <laughs> ปีนี้ไม่ได้ไป แต่ว่าก็ฝากใจไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ทำยังไงได้ กลับบ้านไม่ได้ทุกปีนะคะ เพราะว่าอีหยังที่ค่าเครื่องบินก็แพง ก็บ่มีผู้ใด เอ่อ <laughs> มีผู้ใดกลับได้ทุกปีนะคะ นอกจากว่าคนที่ทำงานหลายๆ คือสมัยตะกี้ ยายแอ๋วทำงานเป็นกิจลักษณะนะ กลับบ้านได้ทุกปีอยู่นะคะ กลับมาก็ยังมีเงิน Holiday Pay แม่นบ่ <laughs> แต่ว่าซุมื้อนี้เฮ็ดบ่ได้ ค่ะ มื้อนี้บ่ค่อยมีแสงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยายแอ๋วก็ยืนเว้าแวบๆอยู่นี่ล่ะ สิมาเว้าประเด็นหนึ่งให้ฟัง <laughs> มีบางคนเขาบอกว่า เอ่อ เมียฝรั่งพูดเรื่องสามีตัวเองเนี่ย เพื่อจะสร้างกระแสนะคะ ให้คนมาเบิ่งหลายๆ แต่ว่าเราเห็นไม่ตรงกันหรอกค่ะ เพราะว่าเขาคิดว่าถ้าเขาไม่จำเป็นจริงๆนะ บ่อึดอัดใจมากๆนะ เขาก็จะไม่ ไม่มาระบายใน ใน YouTube หรือว่าใน Facebook เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบางทีมันอึดอัดเนาะ ถึงขั้นอาการสิป่วยจิตแล้วเขาก็อยากระบายออกนะคะ ให้เข้าใจเด้อค่ะเด้อ อันสำหรับตัว อันยายแอ๋วเองเนี่ย ไม่ได้คิดว่าจะมาสร้างกระแส เพราะว่าเอาสามีมานินทานะคะ <laughs> แต่ว่ามันสุดๆแล้วก็เว้าให้ฟังค่ะ ก็เป็นการระบายออกนะคะ มันมันเป็นการระบายออกที่ว่า อยู่ในช่องอยู่อยู่ในช่องของเราเนาะ มันก็ บ่ได้ คือสิบ่ได้เดือดร้อนในผู้ใดนะคะ อันผู้ใดบ่เชื่อก็สร้าง สิ่งที่พูดมาทั้งหมดก็คือความจริงค่ะสำหรับคนที่มานินทาสามีเนี่ย ยกนิ้วให้นะคะ แต่ว่าเจ้าของอ่ะมีความจำเป็นบางเทื่ออยู่คนเดียวเนาะไม่มีเพื่อนนะสิเล่าให้เพื่อนใกล้เคียงฟังก็ยันเขาสมน้ำหน้าให้เขาเห็นอยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ <laughs> ว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องที่เรามาสู่เรื่องน่ะ เป็นเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันเรื่องจริงหลายก็ทันบ่ได้เว้าอีกก็มีหลายค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าเมียฝรั่งค่ะ ก็มีหัวใจเนาะมีจิตใจนะคะ ไม่ใช่ว่าอุ้ยเว้าเรื่องใส่ร้ายป้ายสีสามีเร็ว เอามาทำคลิปกระแสนะคะ ไม่แมนเด้อค่ะบ่แมนเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็แวะมาเว้า ทอเรื่องแค่นี้ล่ะค่ะ คุยกันสัพเพเหระเนาะค่ะเนาะบ่ได้เปิดไฟเด้อยู่อังกฤษมัน มันมันก็สิอากาศมืดๆทึมๆจังซี่ล่ะค่ะ
ค่ะคุยแล้วก็สิมาโหมดการทำอาหารนะคะ ช่วงนี้อาหารสุขภาพมื้อนี้ <laughs> สำหรับคนป่วยไทรอยด์เป็นพิษนะคะ กะ นี่สิแกงส้มนะคะ แกงส้ม แกงส้มปลาแซลมอนนะคะ ก็ใส่น้ำแกง ใส่ปลากระป๋องเป็นเครื่อง เครื่องไอ้ตำใส่เครื่องแกงเนาะค่ะเนาะ หม้อเดือดๆนะใส่ปลาลงไป นะคะ แล้วเราก็อย่าคนนะคะ กดให้เขาจมเฉยๆ กะสิ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนให้ปลาสุกนะคะ ปลาสุกแล้วเราถึงจะใส่ผัก นี่ค่ะ ปลาสุกเรียบร้อย Yai L ก็จะใส่ผักลงไปนะคะ มื้อนี้มีผักกะหล่ำกับแครอทนะคะเนาะ แครอทและกะหล่ำและก็ผักเซลเลอรี่ก็คือขึ้นฉ่ายฝรั่งเนาะค่ะเนาะ กะสิ ผักมีแค่นี้ในตู้เย็น <laughs> อากาศหนาววันนี้ไม่ได้ไปข้างนอกนะคะ แล้วก็ขี้คร้านออกไปข้างนอก ก็เลยเอาแค่นี้ล่ะค่ะ เอาแค่นี้ พอได้กินพอได้อยู่เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กินเพื่ออยู่แต่อย่าอยู่เพื่อกินเขาว่าซั่น อืม กินรสชาติจัดแหน่ก็บ่ได้ก็บ่กล้าเฮ็ดหวานแรงบ่กล้าเค็มแรง ค่ะ เอากลางๆนะคะ เพราะมันกินแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องกินกับข้าวแล้วก็พอ นะคะ อันเขียวๆนั่นก็แม่น โหระพาฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ผักเบซิลใส่ไปให้มัน ดับกลิ่นคาวปลาซื่อๆดอกค่ะ นี่ แกงส้มผู้ใดเฮ็ดคือยายแอ้วบ่บุ <laughs> แกงส้ม <laughs> กินเฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บอยู่เดะค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แซ่บอยู่ค่ะ
สุกแล้วสุกแล้ว แกงส้ม แกงส้มบ่กล้าคนยัน <laughs> ยันมันเปื่อย นี่ค่ะ เดี๋ยว แกงส้มปลาแซลมอน ใส่กะหล่ำเนาะค่ะเนาะ จะปิดไฟก่อนนะคะ ก่อนที่กะหล่ำมันจะสุกมากกว่านี้ มันจะไม่แซ่บเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง สุกเรียบร้อย สดร้อนๆ กินข้าวเที่ยงพอดีเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเที่ยงจ้า กินข้าวเที่ยง นี่แกงส้ม แกงส้มปลาแซลมอนนะคะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้กะแวะมามาเว้าเรื่องเมียฝรั่งสร้างกระแสโดยเฉพาะนะคะ <laughs> คือเจ้าของนี่แหละค่ะ มีคนมาบอกว่า อันเจ้าของเว้าเรื่องสามีเจ้าของเพื่อสร้างกระแสให้ตัวเองดัง อ่า มีคนบอกว่าซั่นมีคนเว้าให้ Yai L ก็เลยว่าบ้าบ่แม่นเด้อข่อยเว้าความจริง <laughs> โอเคนะคะ อันคลิปวิดีโอนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้ละค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ